และตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านล่างของ MADPUPPET Studio Studio Cover ดนตรีที่ดังที่สุดในเมืองไทยนะครับ เพราะว่า MADPUPPET กำลังจะเตรียมตัวในการออกงานคอนเสิร์ต Live sound อย่างจริงจังนะครับ ก็เลยให้ AT มาดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะอัปเกรด ซึ่งสามารถใช้ในงานสตูดิโอร่วมกับ Live sound ได้ มีอะไรน่าสนใจบ้างขึ้นไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โอ๊ตผู้ร่วมก่อตั้งและดูแล sound ของ MADPUPPET ในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับทำ MADPUPPET มากี่ปีแล้วครับ
ก็ ทำมาเนี่ยก็น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วครับผม
อืมแล้วสำหรับอุปกรณ์เสียงที่ใช้ก็ใช้แบบเดิมมาสักระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ มีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้นเลยครับไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราไม่มีความรู้ตรงนี้ด้วย
อ่า
ถึงจะเรียน Sound Eng มา Sound Eng เนี่ยมันก็จะมีหลายสาย ผมเป็นคนที่ทำ
ครับ
sound ในสตูดิโอ ผมจะมีความรู้เรื่องไมค์เรื่องอะไรต่างๆมากมาย แต่ MADPUPPET ที่เห็นเนาะมันจะเป็นกึ่ง live session นิดนึงมันมีการอัดสดอยู่ด้วย
อืม
ซึ่งพออัดสดเนี่ยความรู้ทางด้าน พี เอ Live Sound น่ะผมก็มีบ้างแต่ก็ไม่เชี่ยวชาญ
อืม
เผอิญเราก็เจอ AT พอดี เราก็เห็นใน Facebook เห็นใน YouTube แล้วเราก็แบบอยากร่วมงานอยากให้เขามาช่วยก็ได้มาเจอกัน
ครับ
โจทย์มันก็คือทำยังไงให้ห้องของ Mad เนี่ยมันแสดงศักยภาพสูงที่สุดฮะทาง MADPUPPET เนี่ยมันก็จะมีการอัดที่เห็นกันมาประมาณ สองถึงสามร้อย คลิปแล้วครับ ตัดภาพตัดภาพขายของขายของ <laughs> ในคลิปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราใช้พื้นที่พื้นที่หนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มาก เรามีข้อจำกัดเยอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อจำกัดที่เรามีเนี่ยมันต้องใช้ของแบบไหนบ้างพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่ใช้ของที่ดีที่สุดนะ มันไม่ใช่ของที่แพงที่สุด มันต้องใช้ของให้เหมาะสมที่สุด ซึ่งใครจะรู้ล่ะก็ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์กับการทำงานเล็กงานกลางงานใหญ่ ผมก็เลยให้ AT เนี่ยมาช่วย
ทางทีมงาน AT ก็ได้ขึ้นไปจัดการจากโจทย์ของพี่โอ๊ตทั้งหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเบื้องต้นก่อนเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราจึงปรับปรุงส่วนที่สำคัญที่สุดก่อน
่ ครับ
ไปดูกันเลยครับอัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
และนี่คือคือบรรยากาศหลังจากที่ปรับปรุงระบบเสียงในเบื้องต้นไปแล้วครับใช่ไหมครับนี่นะครับนักดนตรีและนักร้องที่อัดในวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เจนดีเลยครับ
Yes เรียบร้อย เสียงในหูดีมากเลยครับ ได้ยินอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่รู้เพราะด้วยความเป็น เก้าสิบหก หรือเปล่า
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้
นะ
ลำโพงด้วยอะไรด้วยแหละ
ซาวดีโคตร
สิ่งที่ทีมงาน AT ได้เข้ามาปรับปรุงครั้งนี้มีอยู่สองอย่างหลักๆด้วยกันก็คือ Mixer ในการ Recording แล้วก็ทำหน้าที่เป็นมอนิเตอร์ให้กับนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ได้จ่ายมอนิเตอร์นักดนตรีห้าคนเป็นสเตอริโอหมด
อืม ใช่
เมื่อกี้พี่เจนบอกว่าได้ยินเสียงที่ไม่เคยได้ยิน
อืม ใช่ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ นักดนตรีทุกคนปกติฟังเป็น mono พอ output ไม่พอแต่ครั้งนี้
อ๋อ ครับ
output พอ พอทุกคนฟังเป็นสเตอร์เป็นไงมั่งเมฆ
นี่ครับ
ซาวดีครับ
นี่
ซาวดีมาก
เมฆแบบตีไปแบบ นั่นแหละครับ ก็ดีนะฮะ sound ในหูดีมากๆเลย ปกติผมเป็นคนไม่เชื่อว่าแบบเวลาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้แล้วเสียงมันจะเปลี่ยนมากอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ครั้งนี้มันก็เห็นชัดเจนว่าแบบเออมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อีกอันหนึ่งที่เราเปลี่ยนก็คือลำโพง wedge monitor ของนักร้อง เพราะนักร้องเนี่ยฟัง
อืม
wedge monitor ด้วย อันนี้น้องออยนะครับ เคยมาร้องที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยมาอัดที่นี่แล้วหลายครั้ง
ใช่ค่ะ
เคยเปล่า
ครั้งนี้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมครับ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนรู้สึกว่ามันชัดไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยร้องง่ายขึ้น
อืม อืมอืม
ปกติเมื่อก่อนมันเล่นดังไงนักดนตรีเก่งขึ้น
อ่าดนตรีเก่งขึ้นด้วย <laughs> รู้สึกว่ามันเล็กลงแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ไม่ได้น้อยลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ของทางพี่โอ๊ตที่บอกว่าเดิมเนี่ยมอนิเตอร์ใบเดิมขนาดใหญ่ขวางทางใช่ไหมครับ เราก็จัดมอนิเตอร์ที่ใบเล็กลง
ใช่
แต่เสียงชัดขึ้นมาให้นะครับก็เป็นเจ้าลำโพง สิบ นิ้วตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็นโจทย์มาจากพี่โอ๊ตกับพี่เจนที่อยากให้นักดนตรีทุกคนได้ยินในขณะที่ตัวเองเล่น เพราะว่าทุกวันนี้จริงๆ ผมก็เองก็เป็น เอฟ ซี MADPUPPET มานาน
เจโด
นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ทำเสียงกันได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะยังติดขัดเรื่องเสียงเวลาที่กำลังเล่นอยู่นะครับ
แบ็คเล่นเล่นเออ
แล้วก็ต่อไปจะมีแผนในเรื่องของการนำ MADPUPPET ออกไปในงาน Live sound ด้วยผมตื่นเต้นนะเนี่ยปกติผมไม่เคยเสียงสั่นอย่างนี้ <laughs>
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว MADPUPPET จะออกไป Live sound นะครับ พี่เจน พี่โอ๊ตโฆษณาไว้หน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็ทาง MADPUPPET Studio จะมีการร่วมงานกับศิลปิน ร่วมงานกับดารา เหมือนเป็น backup ให้เขา แล้วก็เป็นดนตรีของ MADPUPPET Studio เลยครับผมก็ก็เร็วๆนี้ครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมกัน ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก ATprosound นะครับผมก็สุดยอดครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้มาเจอกันครั้งแรกในงานนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ดีๆต่อไปติดตามได้ใน เอ ที Pro Sound และ MADPUPPET สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ชอบเพลงเมื่อกี้มากกว่า